โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์เนี่ยครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับอาจจะมีวิธีการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราจะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มแชร์นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มแชร์นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็ rate ราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวนี้เลยนะครับ พอเลือกบริการกันแล้วเนี่ยด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปนะครับโดยการกดที่แชร์แล้วก็กด Copy ลิงก์นะครับในโทรศัพท์มือถือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับแล้วกลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์คลิปวิดีโอมาวางนะครับในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ 1,000 นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าบริการเขาก็จะคำนวณไปแล้วด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดแชร์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น วันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับก็ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ แล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยแค่คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำที่1บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่2จะเป็นช่องทางชิวเพย์เนี่ยก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่3จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่4จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ ช่องทางที่5ก็จะเป็นช่องทางTrueMoney Wallet นะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง Binance นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีกันก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญได้เลยนะครับ เขาจะมีของขวัญให้เราใช้ฟรีเนี่ยจะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นยอดวิวยอดไลค์แล้วก็ยอดติดตามนะครับ คุณผู้ชมก็แค่นำลิงก์ของตัวเองมาใส่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ใส่จำนวนลงไปเนี่ยแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับ ก็รับได้ทุกๆ6ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองใช้งานฟรีกันได้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตัวแอปยอดแชร์เนี่ยมีอยู่ที่1แชร์เองนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวแอปยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง 3,661 แชร์กันเลยนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมียอดขึ้นเกินมาด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมมาเราด้วยนะครับก็แถมให้เรามาถึง 2,000 กว่าเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยพอยอดแชร์ขึ้นกันเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วมากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยเนี่ยถึง 5% กันเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อไปตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าทำตามผมกันแล้วนะครับแล้วได้ผลเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานก็เข้ามาใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ